คดีนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามาแจ้งความเนี่ย
อืม
เราแจ้งเนี่ยและ ขั้นตอนของตรงนี้มันใช้เวลาอีกประมาณสักไม่เกิน3 เดือน
โอ้โฮ
นะเพราะว่ามันก็ต้องรอให้ศาลนนทบุรีตัดสินก่อน แล้วผมก็จะไปขอคัดเอกสาร ว่าใครเป็นคนยื่นภาพนี้ที่ศาลนนทบุรีถ้าเกิดเป็นทนายความยื่นก็เอาทนายด้วย
อืมค่ะในส่วนของประเด็นภาพตัดต่อน่าจะเคลียร์แล้วเนาะ
มันจบมาแล้ว
อืม
มันมีข้อจบมาแล้วผู้เชี่ยวชาญจบมาแล้ว
อือฮึ
แล้วก็มีสถาบันยืนยันมาแล้วว่าตัดต่อจริง
ค่ะแล้วความคืบหน้าล่าสุดของคดีของคุณแตงโมเป็นยังไงบ้างคะ
คือทางที่ไหนเขาก็ทำต่อเนื่องตลอดนะ ตอนนี้ที่รอคือผลมือถือของสถาบันนิติเวช กระทรวงยุติธรรม ที่ มีรองผอ.คนหนึ่ง กักเอาไว้ไม่ยอมส่งให้กับทางดี
อ๋อ
ตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่เกือบเดือนแล้วเดือนกว่าแล้วเกือบ2 เดือนละ ตั้งแต่รองผอ.คนเนี้ย เอามือถือแตงโมไปเนี่ย
อืม
ไม่ส่งคืน ไม่ส่งผลกลับมาให้ที่ไหน อันนี้ก็
แต่ไหนบอกว่าตรวจสอบเสร็จแล้วนี่
สัปดาห์นี้เขาก็จะมีการยื่นหนังสือไปที่ผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าทำไมเหตุใดถึงไม่ยอมส่งผลกลับมาให้ดีเอสไอด้วยเหตุผลอะไร เนาะ
อืม
แล้วก็สองก็คือว่าทาง ที่มีการขอสำนวนไปที่ ตำรวจภูธรภาค 1กับ ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีหรือคณะพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาก็ไปใช้อำนาจศาลว่าศาลจะให้หรือไม่ให้อันนี้ก็คือก็ยังไม่มีคำตอบแต่ที่ผมยื่นไปที่ศาลเนี่ยอาญาเนี่ย
อืม ค่ะ
เอากันว่าเขาอ้างว่าคดีอยู่ระหว่างศาลพิจารณา
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่เป็นไรผมก็รอได้เพราะเขาอ้างอยู่ระหว่างศาลพิจารณาส่วนหมอนิติเวชเนี่ย
ค่ะ
ก็หัวหมอเช่นเดียวกัน
อืม
ก็อ้างว่า เป็นเรื่องที่อยู่ในพิจารณาของศาลแล้ว ก็ยังไม่ให้แต่ของ พิสูจน์หลักฐานนี้ให้มาหมด ให้ความร่วมมือหมดคือให้มาเป็นไฟล์วิดีโอเลย
สรุปว่าที่พี่อัดยื่นไป4-5ฉบับเนี่ยมีพิสูจน์หลักฐานแค่สำนักงานเดียวที่ตอบกลับมา
นะ ให้หมดนอกนั้นเนี่ยไม่ให้
แต่ว่าพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรที่มันสำคัญบ้างไหมคะหรือว่า
ก็คือไอ้นี่ไงผลต่างๆที่อยู่ในห้องแลบของเขา นะครับ ก็เขาให้มาเดี๋ยวนี้
อืม
มันก็เป็นประโยชน์
แต่ในผลของนิติเวชที่เป็นภาพเคลื่อนไหวหรือการตรวจสอบ
อ๋อเขาอ้างว่า
ไม่ได้
รอศาลตัดสินก่อน
อย่างเงี้ยเราสามารถใช้ประเด็นเนี้ยไปขอหลังจากศาลตัดสินได้เลยไหมคะ
ได้เลยเพราะว่าศาลก็ยังยืนยันในคำสั่งว่าทุกอย่างยังถือว่าการออกหมายเนี่ยออกหมายโดยชอบแล้วก็เป็นไปตามที่ผู้ร้อง ยื่นก็คือผมเป็นผู้ยื่นถูกต้องดังนั้น ตัวนี้เขาอ้างมาว่าการที่ผมไปคัดเนี่ยหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องคดีสองก็คือว่าเอาไปใช้ ในทางเผยแพร่สื่อมวลชนซึ่งเราก็อยากจะเรียนเลยว่าทุกอย่างคือผมก็ต้องเอาไปให้ทาง ดีไอถูกไหมแต่เมื่อคุณบอกว่าคดีอยู่ในศาลพิจารณาพวกผมรอได้ เดี๋ยวให้ศาลตัดสินก่อน23 พฤษภา เราก็ใช้หลายช่องทางเพราะผมก็มีคดีที่ศาลนนทบุรีอยู่ทั้งหมด3 คดีผมก็ใช้สิทธิ์ได้อยู่แล้วของหมอนิติเวชไม่ให้ไม่ได้อยู่แล้วนะ
แสดงว่าหลังจาก 23 พฤษภา
มันก็จะมีความ
ไม่มีข้ออ้างแล้ว
ไม่มีข้ออ้างแล้วแล้วก็จะมีความคืบหน้ามากขึ้น เมื่อเราได้ผลทุกอย่างมา
พี่อัดครับแล้วหลัง 23 พฤษภาเนี่ยหลังจากที่ศาลมีการตัดสินแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับทางคนบนเรือ
ก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็จะทำให้เรา รู้ว่าถ้าศาลยกฟ้อง ว่าทั้งหมดไม่ได้ประมาท มันก็ชัดเจน
อืม
นะครับถึงศาล จะตัดสินยังไงก็ช่างมันไม่ได้มีผลต่อคดีแต่สำคัญคือเอกสารที่อยู่ในศาล
ครับ
ที่อ้างมาตลอดว่าไม่ให้คัดไม่ให้คัดเนี่ย ทีเนี้ยจะอ้างอะไร จ้างอะไรมันไม่มีสิทธิ์อ้างแล้ว นะครับผมคิดว่าศาลนนทบุรีก็ต้องอนุญาตให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทำการคัดได้นะครับ
วันนี้นอกจาก 21.56 ภาพที่มีการตัดต่อตามที่เราได้มีการตรวจสอบกันแล้วเนี่ยจะมีเรื่องอื่นอีกไหมครับที่มีการแจ้งความกันในวันนี้
ไม่วันนี้เราแจ้งเฉพาะเอาที่เราชัดเจนแล้วเราพิสูจน์แล้ว แม้ทั้งภาพ 22.13 เนี่ย เขาเป็นผู้ต้องหา เขาจะให้การยังไงก็ได้เขาจะทำหลักฐานเท็จยังไงก็ได้ไม่มีความผิดตามกฎหมายคือเราต้องแม่นกฎหมายนะการที่จะเอาผิดกับคนบนเรือ นะไปเอามาตรา179 180 182 83 84เอาไม่ได้เพราะเขาเป็นผู้ต้องหาเขาจะให้การยังไงเขาจะให้การเท็จยังไงก็ได้เขาจะพูดเท็จยังไงก็ได้เขาจะทำหลักฐานเท็จอะไรก็ได้แต่ ไอเนี่ย 21.56 อ่ะ มันไม่ใช่มันเป็นการปลอมและใช้ ไม่เหมือนกัน นะร่วมกันปลอมและใช้
พี่ครับเราผลของการตรวจเนี่ยตอนนี้เรามีผลการตรวจจากสถาบันประมาณกี่สถาบันครับที่ใช้ในการ
ที่เขาส่งไปอ่ะตอนนี้ส่งไป2 สถาบัน
สองสถาบันเป็นสถาบันของการศึกษาหรือว่ายังไง
ทั้งการศึกษาทั้งของนิติเวชศาสตร์
ยืนยันทั้งสองว่าเป็นตัดต่อ
ยืนยันได้ คือเดี๋ยวพี่ยักษ์เข้ามาให้การเองแล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าที่เขาก็เอาหลักฐานมาให้เอง
เพราะแสดงว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะเดินทางเข้ามาให้ข้อมูลกับทางตำรวจด้วยเหรอ
ใช่เพราะเราอ้างอยู่อ้างก็หลังเดือนพฤษภา
เมื่อไหร่ หลังเดือนพฤษภาก็คือ
หลัง23 พฤษภา
หลังตัดสินทุกอย่างแล้ว
ใช่เพราะผมมาแจ้งวันนี้เพื่อ ให้ ตามที่ตกลงไว้ว่าจะมีการดำเนินคดีกับคนบนเรือผมก็ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนแล้วว่าเราไม่ได้อยู่นิ่ง ดังนั้นเราทำทีละสเต็ป
แล้วในฐานะคุณอัจฉริยะครับเป็นผู้ที่เป็นภาคประชาชนในการค้นหาความจริงตอนนี้เรามีการไปตรวจสอบหรือว่าหาข้อมูลอื่นๆเพิ่มไหมครับนอกจากที่เราทำมาตลอดทั้งหมด
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นหน้าที่ของดีไอแล้วเพราะว่าทุกอย่างเราส่งให้ไปหมดแล้วนะครับแต่แค่สอบพยานเพิ่มเติมสอบผู้ที่เกี่ยวข้องอะไรตอนนี้เขาทำอยู่นะครับ
คะสามมาตราที่พี่อาจแจ้งความในวันนี้มีอะไรบ้างคะเผื่อคน
แล้วก็อยากจะรู้เรื่องของโทษด้วยครับว่ามีโทษร้ายแรงแค่ไหน
นะ ยังปลอมและใช้เนาะ ก็ใช้มาตรา264กับ268ปลอมและใช้เนาะ ส่วน188เนี่ยโทษ5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทอันนี้ใช้มาตรา188นะครับ นะ ก็คือผมก็มาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดียากับกติกและแซนกับพวกนะครับในการปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม รวมทั้งเป็นการทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งเอกสารใดๆของผู้อื่นในประการที่จะน่าทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน อันเป็นสาเหตุในการรวบรวมเอกสารและพยานหลักฐานต่างๆของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาภัทรวิรพงศ์หลงเชื่อว่าเป็นภาพถ่ายจริงในเวลา 21.56 อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา188 264 และ 268 จนกว่าคดีถึงที่สุดนะครับเราก็เอาทั้งภาพถ่ายภาพจากอินสตาแกรมของโบคลิปวิดีโออะไรต่างๆเอกสารหลักฐานพิสูจน์อะไรต่างๆเอามามอบให้พนักงานสอบสวนพร้อมรายชื่อพยานอันนี้ก็เป็นไฟล์วิดีโอทั้งหมด
แล้วหลังจากนี้ DSI จะไปยังไปสอบปากคำคนในเรือนจำอยู่ไหมคะ
ก็ต้องสอบครับสอบตั้มสอบแอน ไนนา สอบอ้ำแยม นะที่เกี่ยวข้องครับ
ตอนนี้เหลือเยอะไหมครับในส่วนของพยานครับพี่
ก็ส่วนของอ้ำแยมเราก็รู้ว่าเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือ ที่ในเวลาที่เกิดเหตุ
เขายอมรับไหมครับว่าเขาเป็น
ไม่รู้แต่เรามีหลักฐานว่าเขาเป็นเจ้าของร้าน ก็เดี๋ยวให้เขาไปสอบ
อยู่ละแวกแถวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชี้พิกัดเลยได้ไหมคะ
นั่นแหละ
ยังเปิดอยู่ไหมคะร้าน
ผมไม่แน่ใจเป็นหน้าที่ดีไอแต่ผมรู้ว่าจากข้อมูลโทรศัพท์มันเชื่อมว่าอ้ำแยมเป็นเจ้าของร้านที่มีการแก้โทรศัพท์มือถือ อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากัน ในขั้นตอนของการ สอบสวนเขาว่าเขาจะรับหรือไม่รับอันนั้นแต่ทาง เรามีหลักฐานว่าเขาเป็น เจ้าของร้าน
ค่ะแล้วในส่วนของการลงเรือที่พี่อาจบอกว่าเดี๋ยวจะมีพยานปากสำคัญไปชี้พิกัด
ก็ยังยันเหมือนเดิมแต่ว่าเพียงแต่ว่าดีไอเขาติดเรื่องของคดีหมูเถื่อน แล้วก็คดีไอ้ตึกสตง.แล้วก็คดี บุกรุกป่าของภูธร แต่ตอนนี้ก็เขากลับมาทำของเราแล้วกลับมาทำแตงโมต่อ นะครับวันศุกร์นี้มีการประชุม
อ๋อมีการประชุม
วันศุกร์นี้มีการประชุมร่วมประชุมที่แบ่งหน้าที่กันไปทำทุกฝ่าย นะครับก็จะมีการประชุม
เราไปทำหนูไปทำข่าวได้ไหมคะ
ได้น่าจะได้มั้ย ลองทำ
พี่อาจไปด้วยไหมคะ
ผมไปพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีการนำพยานเรื่องของตึกสตง.ที่มีการหัวประมูล แล้วก็ที่มีการลดสเปค ที่มีการทุจริตอ่ะพรุ่งนี้เราไปดีไอ 9:30 น.มีพยานไปด้วย
แต่ในคดีของคุณแตงโม
Hello Summer บูธเสิร์ฟรับร้อน ซื้อ 1 แถม 1 คละสินค้าได้ คละได้ทั้งวิตามิน สกินแคร์ ของใช้
คดีอะไรคะ
คดีบุหรี่ไฟฟ้าที่รับเป็นคดีพิเศษแล้ว
อ๋อ
นะ
พี่อัดก็ทำหลายเรื่องเหมือนกันเนาะ
ครับ นั่นแหละ
แต่อย่าทิ้งพี่แตงโมเนาะไม่ทิ้ง
แตงโมมันทิ้งไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นของที่เรา ยอมเขาไม่ได้อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องเอาถึงที่สุดอยู่แล้ว
ก็คืออยากให้พี่อาจนะครับได้ฝากถึงประชาชนหน่อยตอนนี้เขากำลังมีความกังวลว่าในเรื่องของคดีคุณแตงโมเดี๋ยวมันจะเงียบหายไป
นะ ไม่คืออย่างนี้ครับผมได้คุยกับท่านทวีสอดส่องท่านรัฐมนตรียืนยันนะครับว่าท่านยืนยันว่า สั่งการเนี่ยทุกอย่างคือ เอาถึงที่สุดนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะ เรื่องหมูเถื่อน ที่พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรกังวลก็ไม่ต้องกังวลเมื่อวานนี้รัฐมนตรีก็ดำเนินการสั่งให้เอาถึงที่สุดทุกฝ่ายนะครับและยิ่งเมื่อวานผมไปแจ้งความเรื่อง การลักของกลางไปขายตีนไก่รัฐมนตรีท่านก็ทราบแล้วก็สั่งให้มีการดำเนินการแล้วนะครับ นะแล้วก็เรื่องของตึกสตงเนี่ยที่ผมไปกล่าวโทษเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ออกมาจับแล้วแล้วก็ดำเนินการแล้ว